独自舞蹈的狂想。我。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมิไม้ค่ะ ทุกคนคะวันนี้มิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ reaction ที่มิมจะทำวันนี้นะคะ เป็นของ MimiLee หลีจือถิงค่ะทุกคน คือวันนี้ตอนเช้ามิมี่ได้ปล่อย Dance Video เพลงใหม่ออกมานะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่ามี่มีหรือว่า Secret หรือที่แปลว่าความลับนะคะทุกคน อื้อหือคือแค่ชื่อเพลงก็แบบฟังดูเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วนะ ชื่อเพลงมี่มีคือพ้องกับชื่อมีมี่ด้วยนะคะ มี่มีร้องโดยมีมี่นะคะทุกคน บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ โอเค ถ้างั้นไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกับ Dance Video เพลงมี่มีของน้องมีมี่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ตื่นเต้น ดูชุดแบบเซ็กซี่มาก
这个城市的街灯都渐渐在熄灭，你恍恍惚惚的出现，我们距离有点危险。
อื้อหือ กวาดเท้าเมื่อกี้คือแบบ
电流穿进你心里，逃不出我的视线。
เดรสสั้นมากทุกคน
你试图想要一点点，试探的那么明显。雨淋时却更看清世界的迷惑的小细节。
สายตามองแดนเซอร์เมื่อกี้คือแบบ
哦哦哦，我最偏爱紫色的泳装，混到红色空的机场，
สุดเซ็กซี่ ดูหุ่นซะก่อน
独自舞蹈的狂想。我背对你，你偏要靠近，I'm not your baby，
อื้อหือ
是个秘密，扑朔
มีคือหุ่นดีมากทุกคน
迷离，想完全犹豫，想爱我不停甜言和蜜语，你的眼睛藏不住你，你的气息迷人的香气，I will be, I will be so，
โอ้ยขนลุก อื้อหือ
就要你个crazy baby，无法抗拒
Crazy baby
独特的自信，想爱你就要无所畏惧。
โอ้ยขนลุกไปหมด
别害怕会狼狈，我根本无所谓。I just want, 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 baby。别怀疑就去追，
อื้อหือ
不管天黑不黑，心的挑战我始终绝对。
โอ้โหท่าเวฟ
雨视觉看看清世界的迷幻的小细节。Oh oh oh，我最偏爱紫色的洋装，混搭红色光的机场，独自舞蹈的狂想。
มีความเท่หน่อยๆ เท่ๆแบบเซ็กซี่
我背对你，你偏又靠近。I'm not your baby，是个秘密。
แดนเซอร์คนฝั่งขวาคืองานดีมากเลยทุกคน
却犹豫，想爱我不停甜言和蜜语。Tonight，心跳的厉害，
อือหือ
尽情释放对爱的期待，爱就像tonight，你向我走来，
อือหือ บ้าไปแล้ว
这种坦率。
ชุดนี้ ชุดนี้น่ารักมากเลยอะทุกคน อือหือ มีช่วงเต้นด้วย
我背对你，你偏又靠近。I'm not your baby，是个秘密。扑朔迷离，想问却犹豫，想爱我不停甜言和蜜语。
อือหือเสียง แบบถ้าจบแบบ Secret อะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนที่มีเต้นท่าเนี้ยทุกคน โอ้โห ให้ความรู้สึกแบบเซ็กซี่แบบ โอ้ย my god ดีงามมาก เซ็กซี่สุดอะไรสุดจริงทุกคน เพลงดีท่าเต้นคือแบบ เซ็กซี่มากไม่ไหวปังมากไม่ไหว ดีงามมากหุ่นมี่คือแบบที่หนึ่งเลยอะ คือเป็นหุ่นที่แบบ ลีนคือแบบว่าหุ่นดีนะคะ แบบสุขภาพดีนะ แบบมีกล้ามนะคะทุกคน ดีงามมาก เสียงก็ดีมาก เพลงก็ดีมาก ท่าเต้นก็คือเซ็กซี่ มากไม่ไหว ดีไปหมดทุกคนจริงๆ ก็นั่นแหละค่ะจบนะคะกับ reaction วันนี้ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามกับงานเย็นนี้นะคะ มิมี่จะไปออกในงาน เอ่อ ไปเดินพรมแดงในงาน The Nation of Youth นะคะทุกคน เย็นวันนี้นะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะจบนะคะกับ reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิง เพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จื้อจื้อ เซ็กซี่มากทุกคน เซ็กซี่มาก
独特的自信，想爱你就要无所畏惧。